ทุกข์มาก ลำบากมาก ให้สวดพระคาถานี้ ไม่ลำบากไม่ขัดสน ยิ่งสวดยิ่งรวย ปาฏิหาริย์จะบังเกิด พระคาถานี้เป็นพระคาถาเก่าแก่ โบราณ หมั่นสวดภาวนาจะไม่ลำบาก อยากร่ำรวยเป็นเศรษฐี ให้สวดสามจบก่อนนอน เงินจะไหลมาไม่ขาด สุดยอดพระคาถามหาโชคลาภ พระคาถาบทนี้มีชื่อว่า พระคาถาแมงมุมดักทรัพย์ ของหลวงปู่สุภา กันตสีโล ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดพระคาถาว่า Suvaṇṇarājasataṃ mahāsuvaṇṇarājataṃ อังคตเศรษฐี มหาอังคตเศรษฐี มิคตเศรษฐี มหามิคตเศรษฐี ปุริเสสาวา อิตถีวา พราหมณีวา มะ ออุ มานิมามา หากท่านใดร่วมแชร์พระคาถาบทนี้ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย สาธุ สาธุ สาธุ